อ่านี่ครับวันนี้ก็จะมาถ่ายทำนะครับ การชุบมีดนะครับ ของลุงคะนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ช่างอันดับหนึ่งนะครับ ของจังหวัดลำพูนนะครับ อันดับต้นๆเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ เป็นมีดนะครับ อันนี้เป็นมีด มีดเก่านะครับ เอามาทำใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีชุบมีดนะครับ ของของลุงคะนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว รอชมนะครับ ถ้าใครอยากได้มีดใหม่หรือว่าอยากจะมาปรึกษาเรื่องมีดก็ ก็เข้ามาหาแกที่บ้านได้เลยนะครับ อันนี้อ่าบ้านต้นปันนะครับ ตำบลหนองหนาม นี่ครับ จังหวัดลำพูนนะครับ เบอร์โทรแกก็เดี๋ยวช่วงนี้ช่วงที่รอนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูเบอร์โทรอ่าให้ดูนะครับ การชุบนี่ครับ อันนี้ให้ดูแบบไม่กักนะครับ นะครับ เต็มรูปแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าคมชุบนะครับ สวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ลุงคะนะครับ หรือว่าช่างคะนะครับ อ่านะครับ
ที่จุดอันนี้
ตอนตอนนี้กำลังจี้จุดนะครับ
อันนี้มันได้แล้ว
อ่า มันได้ที่แล้วนะครับ
ตอนนี้ได้ที่แล้ว
อ่าได้ที่แล้ว
ที่จุดที่ได้ที่
อืม
ให้ให้มันเสมอกัน
อ่านี่ครับ ตอนนี้ แกกำลังดูเนื้อเหล็กนะครับ
ดึงเกม
อ่านะครับ แกกำลังดูเนื้อเหล็กนะครับ
ดูว่าใช้ได้หรือเปล่า
อ่า ถ้าสีมันได้เนี่ยแกจะจุ่มน้ำนะครับ
อ๋อ ถ้าหากใช้ได้แล้วก็ ทุบลงไปเลย
อ่า นี่คือได้ที่แล้วนะครับ แกบอกว่าได้ที่แล้วนะครับ
ได้ที่แล้ว
อ่า เดี๋ยวมาดูเนื้อนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นคมชุบนะครับ ที่ว่าสุดยอดนะครับ นี่เลยนะครับ ของลุงคะนะครับ ช่างเบอร์หนึ่งนะครับ ของจังหวัดลำพูนนะครับ บ้านต้นปันนะครับ ลองมาถามดูได้นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ลองมาเที่ยวเที่ยวบ้านแกนะครับ
ตำบลหนองหนาม
นะครับ ตำบลหนองหนามนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ มาถามหาลุงคะนะครับ
ด้านนี้ก็ได้
อ่า หรือว่าช่างช่างคะนะครับ บอกว่าแบรนด์นะครับ ยี่ห้อสามห่วงนะครับ ก็จะรู้